เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยร่วมใจพยุหะ อาสาร่วมกตัญญูนิคมเขาบ่อแก้ว และอาสาหน่วยบรรเทาสาธารณภัย สภ.พยุหคีรี ได้ช่วยกันออกค้นหาเศษชิ้นส่วนกระดูก ที่มีชาวบ้านไปพบบริเวณข้างบ้าน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของนายชะลอคำสุข ที่หายตัวออกจากบ้านไปนานกว่า สาม เดือน โดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งทางญาติได้มีการออกติดตามหาแต่ไม่พบ และได้เข้าแจ้งความไว้เป็นหลักฐานที่สภ.พยุหคีรี โดยที่ญาติของนายชะลอเผยว่าเมื่อประมาณ สาม เดือนที่แล้ว นายชะลอได้ไปหาที่บ้าน และอยู่ประมาณ สาม วันก่อนจะหายตัวไป จากนั้นได้มีการออกตามหาแต่ไม่พบ กระทั่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาได้ไปพบชิ้นส่วนลักษณะคล้ายฟันกรามที่บริเวณข้างบ้าน ซึ่งคาดว่าสุนัขน่าจะคาบมาจากที่ไหนสักที่ จึงได้รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้าน พร้อมกับแจ้งตำรวจเพื่อนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ และหลังจากนั้นก็ได้มีการค้นหาบริเวณรอบบ้านอีกครั้ง ซึ่งเป็นไร่อ้อย โดยพบโครงกระดูกและเส้นผม อยู่ห่างจากบริเวณบ้านประมาณ ห้าร้อย เมตร เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน นำไปพิสูจน์ว่ากระดูกและเส้นผมที่พบนั้น เป็นของนายชะลอคำสุขหรือไม่ และนอกจากนี้บริเวณดังกล่าว ห่างจากกองกระดูกไปประมาณ หนึ่ง เมตร ยังพบพระเครื่องหนึ่งองค์ ซึ่งจะเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ได้ว่าเป็นกระดูกของนายชะลอที่หายตัวไปเมื่อ สาม เดือนที่แล้วหรือไม่ ซึ่งญาติยืนยันว่าพระเครื่ององค์ดังกล่าวเป็นของนายชะลอจริง เนื่องจากนายชะลอคล้องติดตัวไว้ก่อนที่จะหายไป แต่อย่างไรก็ตามทางกองพิสูจน์หลักฐาน จะต้องนำชิ้นส่วนที่พบ ส่งทำการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ กับแม่ของผู้สูญหายอีกครั้ง เพื่อเป็นการยืนยันให้แน่ชัดว่าเศษชิ้นส่วนกระดูกที่พบเป็นนายชะลอคำสุขหรือไม่
วันรุ่งขึ้น
มันหายกลางคืนคืออย่างก็คืนเนี้ยคืนเนี้ยตอนเย็นมันกินข้าวกับป้า พอกินข้าวเสร็จมันก็ป้าเขาก็บอกว่ามึงจะนอนนะมึงเก็บสำรับด้วยนะ ปิดโทรทัศน์ด้วยครับมันก็ไปโน่นไปบ้านหลังโน้น
ครับ
นอนบ้านหลังโน้นพอเสร็จแล้วมัน
อ่า
เช้ามาอ้าวอีลูกสาวเขาจะไปทำงาน ไปก็อ้าวบ้านก็ไม่ได้ปิดไฟก็ไม่ได้ปิดไปไหนไปตามหาในบ้านมันก็ไม่มี ก็ไม่รู้มันหายไปไหนแต่ก็วันนั้นนะ
แล้วเราก็ติดตามเขามาตลอด
ตามตลอดทุกวันนี้ก็ยังเฝ้าข่าวฟังข่าวอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเงี้ย
อ่า
หนูก็คอยถามพี่ปังว่าเจอยังเขาบอกว่ายังไม่เจอ
ไม่เจอ
เนี่ยมาสายสาย
เป็นคนคล้อง
จ้ะเขาเขาเอามาแล้วหนูก็เอาใส่ใส่สร้อยให้เขาแล้วเขาก็คล้อง
เรา นี่ก็แสดงว่าเรายืนยันว่าเป็นเป็นเป็นเขาแน่
จ้ะ ใช่
อ๋อ